มาพี่น้อง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด มาเก็บเห็ดดินกับยายตุ้มรัวๆเด้อ ดอกงามๆจ้า อืม อืม สองดอก เหลือครึ่งดอก อืม ดูอันนี้ดอกหนึ่ง สวยอีกแล้ว ตกตุ้มตุ้ม สวยสวย เห็ดหาดจ้ะ สี่ดอก สุดสวยเลยน่าแหละ กำลังสิขึ้นนี่พี่น้องอ่ะพกไว้ ให้เพิ่นเป็นดอกแล้วค่อยมาเอา งามพี่น้องเฮ็ดมือนี่ แดดออกฝนบ่ตกเฮ็ดงามจ้ะ สวยๆอีกแล้ว หนึ่งดอก อย่างงามเลยพี่น้องเอ้าคือมีผู้เดียว อยู่คนเดียวโดดโดดสวยคนเดียวโดดโดด หน้าเล่ค่ะพี่น้อง สาม สี่ ห้าดอก งามๆเลยจ้า สวยๆเลย ห้าดอก แดดบ่อยากเห็นห้องพี่น้องแดดออก ตาฟ้าตาฟางแล้วผู้เฒ่า นี่เห็ดสวยเด้อ สามดอก งามค่ะพี่น้องมื้อนี้แดดออกเห็ดงามค่ะ ขาวอสู้อซ้าอยู่ คนเก็บเห็ดก็อยากแดดจักน้อยเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะว่าแดดออกแล้ว แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้องตรงนี้อีกสามดอก ยายตุ้มก็บ่อยากเห็นเห็ดเด้อพี่น้องเออแดดออกล่ะ โอ้ตรงนี้ หนึ่งดอก สอง สาม สี่ ห้าดอกค่ะตรงนี้นี่ ครึ่งกระตาแล้ว สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าดอกพี่น้องดอกนี้ค่อยเหยียบลาวบ่เห็น งามๆจ้ะหมู่นี่ เกือบสิบดอกเหยียบทิ่มสองดอกพี่น้องค่อยบ่เห็นอยู่ใต้ใบไม้ งาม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  นี่ งามงามเป็นตะเก็บนี่ แบบนี้พี่น้อง เป็นตะเก็บแบบนี้เป็นตะเก็บ ออกใหม่ อืม งามบ่ งามบ่ เปื่อย ได้ดอกเดียว สวยเลย ตาบ่เห็นห้อง แดดออกละพี่น้อง มืดหน้าตามัวแล้ว มันต้องกับแสง เลื่อมตาสุดๆ เลื่อมตาสุดๆ หน้าแหล่ เห็ดดิน แดดพี่น้องบ่เห็นห้อง สีขาวมันสะท้อนสายตา บ่เห็นหง หน้าเหล่ ได้อยู่บ่ อืม งามงามเลยหนึ่งดอก งามไหมพี่น้อง หน้าเหล่ได้นี่ แต่เพิ่นถูกฝนแล้วเพิ่นไม่เหล่เห็ดดินหน้าเหล่พี่น้องงามขนาด โอ้ย ซูนเพิ่นแหง อืม อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ ดอกงามได้ดอกนี้อยู่ในป่าเพกพี่น้อง นี่ปืดเอาได้จังเห็น อืม สวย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  อืม สมบูรณ์ ตรงนี้หกเจ็ดดอกค่ะพี่น้อง หน้าเหล่ หมู่นี้ก็สวยงามค่ะ หกเจ็ดดอกเต็มตาแล้วนะจ๊ะ เห็ดดินนายายตุ้มเด้อนี่เด้อพี่น้อง อย่างงามเลยพี่น้องสองดอก อืม อืม อย่างงามเลยจ้า สองดอกนี่ก็งามค่ะพี่น้อง อันนี้หน้าเล่เด้อจ้ะ แต่เพิ่นถูกกัน ถูกฝน เพิ่นก็เลยบ่เล่ และเพิ่นอยู่ในที่ร่ม หมู่นี้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกจ้ะหมู่นี่ หมู่นี้พอเก็บจริงๆได้สิบดอกค่ะ ใต้ใบไม้ก็มีนะคะ เต็มตาแล้ว นี่สวยจริงๆคืออย่างนี้นะคะ อันนี้หน้าแหล่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะอยู่ใต้ใบไม้ ก็เลยไม่แหล่ สวยมาก เพิ่นขาวเนาะ เห็ดดินนี่ ขาวจั๊วะเลย ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง เนี่ย ดอกสุดท้ายขาวงามที่สุดเลยนะคะ เห็ดดินนะพี่น้อง สำหรับเห็ดวันนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ อันนี้ก็ตุมๆนะคะ อันนี้ก็บานนิดนึงแต่สวยค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้แดดร้อนแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแหงสุข สำหรับคลิปหาเห็ดที่นายายตุ้มค่ะ วันนี้มาโยนข้าวนะคะ พี่น้อง คุณตาโยนข้าว คุณยายหาเห็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย อยู่ดีมีแหงสุขสุขคนเด้อ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมาในชีวิตแน่นอนค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อจ้า